ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เสียงทำไมต้องแบว <laughs> วันนี้นะคะบาร์บี้จะมาทำคลิป เป็นคลิป เอออ่า โอเค เป็นคลิป Random Reading นะคะ หัวข้อคลิปคือ เดี๋ยวเราจะมุ่งไปที่รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ว่าจะเป็นใครนะคะ รักแฟนใหม่ของเราที่กำลังจะเข้ามาจะเป็นใครกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าแฟนใหม่ของคุณจะเป็นใคร อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ เพราะว่าคลิปเรามันจะวนเวียนเกี่ยวกับคนเก่าๆเนาะ แต่ว่าช่างมันเถอะนะคะ ก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปค่ะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจไปดูของเต็งร้อยเปอร์เซ็นต์ใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ แอดไลน์มาได้เลยที่ช่อง description แล้วก็บาร์บี้ปักหมุดเอาไว้นะคะ ก็จะเอ่อไปดูรีวิวกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลาสสอน หรือว่ารีวิวการปรึกษาส่วนตัวของอาจารย์นะคะ รับรองรีวิว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รีวิวจริง แต่ว่ามันอาจจะดูโอเวอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าหลังไมค์ของเราเนี่ยเข้มข้นแค่ไหนเนาะ แล้วก็มีความประทับใจแค่ไหน สิ่งที่บาร์บี้เคลมได้แค่หน้าไมค์ตอนนี้ก็คือคำตอบที่ทุกคนจะได้นะคะ ของบาร์บี้เนี่ยจะชัดเจน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เคลมเลยอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลย คือจะบอกว่า บาร์บี้จะให้คำตอบคุณชัดเจนมาก บางลูกศิษย์บางคนบอกว่าเออไม่กล้าดูกับอาจารย์หรือคือกลัวมากจริงๆ คือไม่ต้องกลัวนะคะ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายเนาะ เออยังไงคุณก็ได้คำตอบไปอย่างแน่นอน รับรองคุ้มค่าแน่นอนนะคะ และใครที่อยากเรียนคลาสนะ ตอนนี้ ยี่สิบเอ็ด วันเหลืออีกประมาณ สอง วีคนะคะ เดี๋ยวจะปรับราคาแล้ว แล้วก็มีคลาสใหม่ที่เข้ามาจิตวิทยานะคะ ก็คลาสเดือนนี้ที่จะสอนคือคลาสยาเสน่ห์นะคะ ตอนนี้กำลังพาลูกศิษย์เข้ากลุ่มอยู่นะ แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าเราจะสอนวันไหนบ้างนะคะ แล้วก็ Romantic Angel ก็คือจะสอนเดือนนี้อยู่ เพราะว่ายังสอนไม่เสร็จเนาะ คลาสต่อมาชื่อคลาสว่าล้างแค้นแฟนเก่า คือจะบอกว่าคลาสที่เออหรือเรียกง่ายๆคือทำยังไงให้แฟนเก่าเสียดาย เป็นเป็นคลาสที่ลูกศิษย์ขอมาว่าเฮ้ยอาจารย์อยากลงคลาสนี้ อยากอยากอยากลงคลาสนี้ อยากให้อาจารย์สอนเรื่องนี้ เพราะว่าตัวบี้เองอะนะคะ ก็คือมีประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็บี้ใช้วิธีนี้แหละ ในการที่จริงๆอยากจะไปสัมภาษณ์แฟนเก่าตัวเองมากเลยอะเออว่าทำไมแบบว่าเขาไม่เคยแบบหายไปจากชีวิตของบี้เลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ หรือบางคนก็หายไปอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีเนี้ยเรามีวิธีการนะคะ ทำยังไงให้เขารู้สึกเสียดาย เออ ทำให้เขารู้สึกแบบคิดผิดที่ที่ทิ้งเราไป หรือว่าคิดผิดที่ไม่เลือกเรา หรือทำยังไงให้เขาแบบมองเราอีกแบบหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ มันมีวิธีการเนาะ ส่วนแล้วก็คลาสเนี้ย ประเด็นคือแบบเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวาน คือ popular มาก คือลูกศิษย์เก่าอะที่เคยลง ยี่สิบเอ็ด วันก็มาเรียนคลาสนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากเรียนนะ แอดไลน์มาได้เลย แล้วก็ไพ่พระพิฆเนศเดี๋ยวเราสอนเดือนเมษายนนะคะ ไพ่ใบนี้นะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรื่องคลาสเรื่องอะไรเนี่ย สามารถสอบถามได้หลังไมค์อีกที เดี๋ยวอาจารย์จะให้ข้อมูลนะคะ ว่าเราสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างเนาะ ถ้าใครอยากลงราคาพิเศษก็ต้องราคา Early Bird อะต้องรีบลงก่อนนะคะ ลูกศิษย์เก่าๆจะรู้ว่าแบบเฮ้ยพออาจารย์เปิดคอร์สปุ๊บรีบลงเลย เพราะว่าไม่งั้นราคามันจะอัพ เพราะว่ายังไงคลาสอะก็มีมูลค่ามากนะคะ ไม่มีราคานี้แน่นอน คือบางทีปรึกษากับบี้ยังถูกกว่าอีกนะ เออ ถ้าใครได้ลองเปิดใจลงคลาสหนึ่งอะบี้รับรองคุณอยากจะลงคลาสอื่นด้วย <laughs> เพราะลูกศิษย์บี้ก็เป็นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแฟนเก่า เอ้ย แฟนใหม่ของเราจะเป็นใคร แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นๆเหมือนคนที่คุ้นเคยบอกว่าไม่มีอะไร เอ๊ะ แฟนใหม่ของเราจะเป็นใคร โอ้ เป็นคู่ของคุณเลย The Devil ว้าว ถ้าใครที่แบบ นี่มันเป็นการอ่านโดยรวมเนอะ ถ้าใครที่อยากแบบให้คลิปเนี้ยเป็นของคุณอะอธิษฐานเลยนะ หลัง หลังจากดูเสร็จอธิษฐานเลยนะ เพราะว่าอะไร คือจะบอกว่าเขาเป็นคู่ของคุณด้วยอะ เขาเป็นคู่ของคุณจริงๆ ตอน ตอนที่คุณเจอกันอะคุณจะมีความรู้สึก เหมือนเป็น destiny อะเหมือนแบบถามว่าคุณเจอเขาได้ยังไง คือเหมือนแบบ มันไม่น่าจะได้เจอกันเลย มันไม่น่าจะได้คุยกันเลย แบบทำไมถึงได้คุยกัน ทำไมถึงได้เจอกัน อะไรประมาณเนี้ย เหมือนแบบการที่คุณกับเขาเจอกันอะมันเป็นเหมือนพรหมลิขิตอะค่ะ มันเป็นเหมือนแบบ เขา เหมือนเขากำหนดมาแล้วอะเออ เราทั้งคู่อะจะต้องมาได้เจอกันนะ อะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าขึ้นไพ่ The Lover แล้วก็ขึ้นไพ่ Three of Pentacles นะคะ คือแบบมันมันต้องเจออะมันต้องได้เจออะแบบ มันต้องได้คุย คือคุณจะรู้สึกว่า ถูกชะตากันตั้งแต่แรกเจอเลย แล้วก็ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไมเราถึงแบบคลิกกับคน เล่าแม่เราถึงแบบคนนี้คือคนที่ใช่ คือมันจะเป็นรักแรกพบของใครสักคนหนึ่งอะไม่คุณก็เขาอะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายตกหลุมรักเขาก่อน หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้ มันจะมีความถูกชะตากันมากๆ แบบ เหมือนแบบ ทำไมคนนี้ถึง มันปิ๊งกันอะมันปิ๊งกันตั้งแต่แรกเลยอะเออหรืออาจจะเป็นรักแรกพบเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นรักแรกของคุณเลย ที่ที่จะกลับเข้ามาคุยเดี๋ยวบี้ขอดูนะว่าว่าใช่แฟนเก่าหรือว่าคนใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันดับแรกเลยอะที่คุณจะเจออะคือคุณต้องรู้สึกถูกชะตาคนเนี้ย ตั้งแต่แรกเลยนะคือไม่ได้ไม่ได้อันนี้สิ่งที่บาร์บี้กำลังอธิบายก็คือไม่ใช่คนที่คุณแบบ ไม่ได้ถูกชะตาตั้งแต่แรกแล้วก็คุยกันไปมันมีมันมีนะความสัมพันธ์ที่ เราไม่ได้ชอบตั้งแต่แรกเออเราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยตอนแรกๆอ่ะคือมันมีนะ แล้วอยู่ดีๆอ่ะเรามารู้สึกกับเขาทีหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยบี้ว่าไม่ใช่นะคะอันนี้มันคือการที่คุณน่ะชอบเขาตั้งแต่แรกเจอเลย แบบรักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะเธอใช่หรือไม่ อะไรเงี้ยต่างจากใครที่ฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คุณจะรู้มีความรู้สึกตอนแรกอะที่เจออะว่าใช่แล้วนะแต่พอยิ่งคุยกันอะยิ่งคลิกกันแล้วก็มีความอบอุ่นใจมีความรู้สึกแบบ มัน support ซึ่งกันและกันอะไม่ว่าจะทำอะไรมันแบบ มัน support กันอะเออแบบเราอยากทำอันนี้เขาก็ชอบทำด้วยอะไรแบบเนี้ยเราอยากทำอันนั้นเขาก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เลยแต่ประเด็นข้อเสียของความรักครั้งนี้คือ คุณและเขาเนี่ยอาจจะสลับกันไม่คุณก็เขาอะเหมือนต้องไปเป็นตัวเลือกของอีกฝั่งหนึ่งก่อนอะ อืมเนี่ยคือเหมือนแบบ อาจจะเป็นคนที่คุณดิวอยู่อะอาจจะแบบมี มีครอบครัวแล้วหรือว่าตอนที่คุณเจอกับเขาอะเขาอาจจะไม่ได้โสดแต่ก็ อาจจะเป็นที่ปรึกษากันไปก่อนคุยกันไปก่อนอะไรประมาณนี้มันน่ามันน่าจะมีอุปสรรคเรื่องของ หนึ่งคือถ้าเขาโสดคุณก็อาจจะต้องไปเป็นตัวเลือกเขาก่อนก่อนที่จะประสบความสำเร็จในความรักครั้งนี้ สองคือถ้าเขาไม่โสดคุณก็อาจจะต้อง ยังอยู่ในสถานะที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะมันจะมีอุปสรรคเรื่องนี้แต่ว่าบี้มองว่า มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ตัวเลือกเยอะมากแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเราจะเลือกใครนะคะ ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีก็คือเหมือนแบบขอ ขอแบบ ขอ ไปก่อนอะขอ ขอเลือกไปก่อนขอ ขอเป็นตัวเลือกก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อน แต่ ความรักครั้งนี้มันต้องมี passion ด้วยนะ มันจะมีเรื่องของแรงดึงดูดทางเพศด้วยนะคะ เหมือนแบบมีเรื่อง สิบแปด บวก หรือว่าคือมันไม่ใช่ความรักแบบเพื่อนอะคือถ้าความรักแบบเพื่อนอะมันจะเป็นความรักที่ไม่มีเรื่องของ สิบแปด บวก เรื่องของ passion นะคะ แต่ความรักครั้งนี้มันดึงดูดเรื่องของทางเพศด้วยนะคะ ทีเนี้ยบี้แอบมองเห็นว่าคุณกับเขาอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็น friend with benefit กันก่อนก็ได้นะคะ ประมาณนี้ก่อนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ถ้าบางคนไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์ friend with benefit ก็อาจจะยังคงไม่ได้คบกัน ก็คือเหมือนคุยคุยกันไปก่อน เป็นเพื่อนเป็นอะไรกันไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันติดในเรื่องเรื่องรักสามเศร้านะคะ หรืออาจจะยังรู้สึกว่าเออถ้าเธอยังไม่ได้เลือกฉันงั้นฉันขอมี choice อื่นไปก่อนละกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะแต่ว่าคนที่คุณถามถึงหรือว่าเอ่อคนที่จะมาเป็นแฟนคุณอะเขาค่อนข้างเป็นคู่ของคุณนะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอย่างเช่นแบบมีคนที่มีตัวเลือกมากกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะคนมันจะได้คู่กันอะเออ มันก็ต้องได้คู่กันนะคะ แรกๆอะมันไม่ได้โรยมาด้วยกลีบดอกกุหลาบนะคะกลีบดอกกุหลาบเลยเหรอ เออ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ แรกๆก็จะมีความแบบ เออ อุปสรรคเยอะนิดนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวบาร์บี้ขออนุญาตดูสิว่าแล้วยังไงต่อพอหลังจากที่คุณได้เจอกับเขาแล้วอะแฟนใหม่ของคุณใช่ไหม อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะ เอ่อบาร์บี้รู้สึกว่าคุณจะรู้สึกกลัวว่า ไม่รู้สิรูปลักษณ์ภายนอกเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์สูงก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นสาเหตุที่คุณอาจจะมีความกลัวว่า ถ้าคบกันน่ะ เขาจะมีคุณคนเดียวไหมอะไรแบบเนี้ย มันมีความกลัวความกังวลอะไรอยู่ตรงนั้นนะว่าแบบคือถ้าเป็นแฟนกันอะเธอจะทำให้ฉันเสียใจหรือเปล่า อันเนี้ยไม่แน่ใจอะไรประมาณเนี้ยบี้ว่าคุณค่อนข้างกังวลนะคะ แล้วก็ลังเลใจ ถามว่ารักไหมรักแหละ แต่บางคนอาจจะเป็นคนที่ผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แฟนกับแฟนใหม่ที่ที่คุณกำลังจะคบเนี่ย เขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวแล้วก็มีบุตรมาแล้วด้วยนะคะ อาจจะมีลูกติดนะคะ อันนี้บอกเลย แล้วก็บี้รู้สึกว่าคุณน่ะก็เป็นคนเก่ง ใช่แฟนเก่าไหมนะอาจจะเป็นคนเก่าที่เคยรู้จักกันก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอเขาแล้ว แล้วทีเนี้ยบี้ว่านะคุณน่าจะรู้ประวัติเขา ภายนอกเขาเนี่ยเขาเป็นคนเจ้าชู้ยันเงาเลยนะคะ เขาเป็นคนเจ้าชู้ยันเงาเลยนะ หมายถึงอะไร หมายถึงว่าภายนอกเขา ดูก็รู้ว่าเจ้าชู้อะเออแบบ เหมือนคุณอาจจะด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยความที่เคยได้ยินกิตติศัพท์แต่คุณคือคู่กันนะ คุณกับเขาคือคู่กันจริงๆนะเนี่ย บี้บอกเลยนะว่าถ้าคุณอยากให้กองเนี้ยเป็นของคุณอะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วตอนที่บาร์บี้แขว่งเพนดูลัมอะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่า ว่าอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่าแบบเฮ้ยเป็นคนนี้หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย ให้คุณอธิษฐานด้านล่างเลยนะกับอาจารย์เพราะว่า คุณกำลังได้เจอคู่อ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่าชอบแต่งตัวนะคะ ชอบเป็นคนโดดเด่นในสังคมชอบเป็นคนที่ เหมือนแบบว่า เป็นที่รู้จักอะ friendly อะไรเงี้ยดูมีเสน่ห์มากแล้วก็ คุณถึงคุณจะชอบเขาแค่ไหนแต่คุณก็แบบไม่ค่อยมั่นใจในพฤติกรรมของเขาอะว่าแบบเขาจะหยุดที่คุณหรอเพราะว่าดูเหมือนเขาแบบตัวเลือกเยอะมากจริงๆนะ เออจริงๆ เหมือนแบบว่าคบกับคนนี้คือเราต้องปวดหัวแน่ๆเลยอะไรประมาณเนี้ยนี่คือสิ่งที่คุณนึกนะ กับคนคนนี้ แล้วก็เหมือนแบบว่ารอดูพฤติกรรมรอดูว่าจริงๆแล้วอะเขาโสดจริงไหมเขามีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวว่าดูแป๊บหนึ่ง หรือเรื่องราวมันสลับกันก็ได้นะคะเขาอาจจะกลัวคุณหรือคุณอาจจะกลัวเขาอะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลัว แต่ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วอะ บี้หมายถึงคนที่คุณถามถึงอะนะคะ ถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วเขาจะไม่คบซ้อนนะ เขาจะ เขาจะยังไม่เข้ามาถ้าหากว่าเขายังไม่ได้เลือกคุณ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเลือกคุณเขาจะไปเลิกกับคนของเขาเพื่อคุณ ทุกอย่างมันจะมีความชัดเจนไปเลยนะคะ ถ้าหากว่าเขาแบบยังมีแฟนอยู่ ใช่ เขาจะทำ จะบอกว่าคนนี้ก็คือแบบเจ้าชู้นะ ไม่คุณก็เขาเนี่ยแหละมันสลับกันได้ แต่น่าแต่พี่ขอตีเป็นเขาแล้วกัน เขาเคยเจ้าชู้มาก แล้วก็มันไม่ได้เจ้าชู้เพราะว่า อะไรนะ แต่เหมือนเขายังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะ แต่คุณคือคู่เขาไง คุณคือคู่ของเขาไง ก็ดังนั้นคือนั่นแหละคือเหตุผลที่เขาเจ้าชู้ เพราะเขายังไม่ได้เจอคนที่แบบใช่แล้วก็ตอบโจทย์ของเขา คนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ชอบคน คนที่ มีแบบมีความลึกลับอะนะคะ ชอบคนที่มีเสน่ห์นะ อยู่ด้วยแล้วก็ไม่น่าเบื่อ และก็ มีความแบบ ไม่ไม่ตามจิกอะเออ ชอบคนที่มี passion เป็นคนที่แบบทำงานเก่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ชอบคนที่เซ็กดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี sex appeal สูง ดูแลตัวเอง ทาครีมบำรุง ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ และเขาก็ชอบคนที่แบบไม่ต้องตามจิกเขาอะคือเขาเป็นคนที่แบบ ถ้าเขาจะเจ้าชู้นะ ไม่บอกเลยว่าเขาควบคุมไม่ได้นะ แต่ถ้าเขาแบบอยากจะหยุดที่ใคร คือคุณต้องทำให้เขาหยุดให้ได้อะเออ แต่ว่าคุณนั่นแหละคือตัวคุณเป็นคู่กันอยู่แล้ว ยังไงก็ได้คู่กันอยู่แล้วอะและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาอะ ชอบคนที่แบบ ดูแลเก่ง เอาใจใส่เก่ง ดูแลเหมือนแม่อะไรเงี้ย เออ เขาชอบ นอกจากแซบแล้วยังจะแบบดูแลดีด้วยอะไรเงี้ย แบบดูเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะค่ะ บุอีกบุคลิกนึงก็จะดูเป็นคนที่แบบ ไม่ได้แก่นอะไรเท่าไหร่ แบบไม่เจ้าชู้ไม่อะไร แต่อีกบุคลิกนึงก็จะเป็นคนที่แบบ เจ้าชู้เลย เออเหมือนแบบว่าบุคลิกภายนอกอะจะดูเป็นคนแซ่บๆอะไรเงี้ย เข้าใจปะแต่พอแบบได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆอะก็คือเป็นคนที่เอาใจใส่มุ้งมิ้งอะไรเงี้ย คือแบบ เขาชอบเขาชอบคนที่มีมีความ น่าค้นหา เออ แบบภายนอกเป็นอีกแบบนึง ภายในเป็นอีกแบบนึง อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่พี่บอกไปนะคะ ดูซิว่าคลิปแรนดอมนี้อันนี้เป็นของคุณหรือเปล่า มีความกลัวอีกแล้วอ่ะ ก็บอกแล้วว่าตอนจะคบกับ ตอนจะคบกันน่ะ มันมันมีเรื่องของแบบ ความถูกต้องด้วยนะ เอ๊ะบาร์บี้แอบมองว่าเขาเป็นคนที่ยศตำแหน่งสูงกว่าหรือเปล่า อาจจะเป็นในเรื่องของความเหมาะสมในในเรื่องของ สถานภาพทางสังคมด้วยนะคะ บางคนอาจจะรวยกว่าต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมหรือ เป็นเรื่องของ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่างชาติต่างศาสนาต่างวัฒนธรรม เป็นเรื่องของแบบบางคนอาจจะอยู่ในฐานะลูกน้อง เจ้านาย ครูอาจารย์อะไรแบบเนี้ย มันดูแบบ แอบไม่ค่อยเหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องของความถูกต้อง แล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรตามความถูกต้องนะคะ ไม่ไม่ชอบให้ใครเอาเรื่องของตัวเองเนี่ยไปพูดเสียหายหาย ถ้าตอนนี้เขามีครอบครัวอยู่แล้วบี้ก็ว่าเขาก็ยังเลือกครอบครัวอยู่เพราะเขาไม่อยากจะแบบ เสียหายอะไรประมาณนี้คือขอแบบขอเลือกครอบครัวไปก่อนแล้วถ้าวันหนึ่งมันเข้ากันไม่ได้จริงๆก็อาจจะเลิกกันอะไรประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะข้อมูลที่ที่บี้พูดออกมานะคะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีสิ แต่ว่าคลิปเนี้ย คือคลิปคลิปของคู่ของคุณจริงๆนะ คุณกับเขาเป็นคู่กันเลยนะถ้าคุณอยากให้คลิปนี้เป็นของคุณก็อธิษฐานนะมี่บอกเลย มีพิจิกนะคะมีมังกรนะคะลัคนาได้นะราศีลัคนากุมแล้วก็สิงห์พิจิกมังกรกุมสิงห์นะคะ ข้อความนะคะ ฉันคิดถึงเธอแทบบ้าบอกเลยว่าความรักของคุณกับเขาอ่ะมันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันสูงมากมี sex appeal สูงมากมี passion สูงมาก ของขวัญที่มีค่าคือการได้เห็นหน้าและรอยยิ้มของเธอ เมื่อขาดเธอไปแล้วฉันถึงเข้าใจว่าได้สูญเสียบางสิ่งที่มีค่าไป ฉันรู้สึกผิดและเสียใจจริงๆเอ๊ะเป็นคนเก่าไหมนะ เป็นแฟนเก่าไหมเนี่ยเดี๋ยวถามไพ่แป๊บนึง อย่าบอกนะก็ถึงบอกว่าน่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน แฟนเก่าปะเนี่ย The Magician เอ๊ะเป็นคนเก่าอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันและตอนนั้นเขามีแฟนแล้ว อะไรแบบเนี้ยมีเรื่องรักสามเศร้ากันจบกันเคยจบกันไม่สวยอ่ะ เนี่ยคุณกับเขาจะเคยอยู่ในสถานะที่มันไม่ชัดเจนต่อกันเป็นแบบ friend zone เป็น friend with benefit กันอะไรเงี้ยได้นะคะ เอ้า Romance Angel ไปไหน Romance Angel ของน้อง Express your love trust free yourself wedding unrequited love calling of your soulmate เห็นปะคุณเลยต้องอธิษฐาน บี้ว่านะมันเป็นอย่างนี้ ก็อย่างที่บอกค่ะคุณอาจจะเป็นแฟนเก่าคนเก่าที่คนนี้อาจจะเคยแต่งงานเป็นมีลูกติด เคย เคยมีแบบลูกติดเคยแบบ ผ่านความรักที่เป็นความรักแบบ จริงอะมาก่อนอะจริงมาก่อนก็คือหมายถึงแบบ เป็นความรักที่ เคยมี คนบางคนแต่งงานก็ได้นะคะ หรือหมั้นกัน แล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็กลับเข้ามา ก็น่าจะเป็นคนเก่าๆ หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่เคยคบกันเลย แต่ก็เคยคุยกันแล้วก็กลับเข้ามานะคะ ตอนนั้นน่ะมันเหมือนแบบคุณกับเขาความรักมันไม่เท่าเทียมกัน ก็คือคุณรักเขามากกว่าหรือเขารักคุณมากกว่า แล้วมันก็ทำให้ เหตุการณ์มันพักพาพัดพลากคุณกับเขาห่างออกไป แล้วมันก็มีเหตุการณ์ที่กลับเข้ามา เพราะยังไงคุณกับเขาก็คือคู่กันบี้พูดแล้วนะ แต่บี้ก็ไม่รู้ว่าพลังงานนี้มันจะตรงกับใครบ้างอะดังนั้นบี้ก็เลยบอกว่าใครที่อยากให้คลิปเนี้ยเป็นของคุณ เพราะว่าคลิปเนี้ยคือคลิปของคู่นะคะ ก็อธิษฐานด้านล่างนะคะ ควรจะอธิษฐาน เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวม ถ้าคือบี้อ่ะเป็นคนที่ดูดู soulmate ดูคู่แท้คู่กรรมได้นะคะ จากไพ่เมื่อก่อนนะอาจจะดูไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย ทุกคนสามารถเอาคนคนหนึ่งอะมาสแกนให้บี้ได้เลยว่าคนเนี้ยใช่คู่ไหม ถ้าใช่บี้จะตอบว่าใช่ ถ้าไม่บี้ก็จะตอบว่าไม่ แต่คลิปเนี้ยมันเป็นคลิปของคู่ ซึ่งบี้ไม่รู้ว่าพลังงานเนี้ยตรงกับใครบ้าง ดังนั้นคุณจึงต้องอธิษฐานเนาะ เดี๋ยวมามาเบี่ยง pendulum กันนะคะ pendulum เดี๋ยววันนี้บาร์บี้จะใช้สีชมพูสี rose quartz เป็นหิน rose quartz แท้นะคะ หินเนี้ยจะบอกว่าสีเนี้ยขายดีสุด คนที่อยากรับเช่า เออรับไปบูชานะคะ เออ จริงๆบี้อะบูชาทุกสีเลย แต่ว่าสีน้อง rose quartz เนี่ย อย่างที่บอกเนอะช่องเราก็จะเป็นโดดเด่นเรื่องของความรักใช่ไหม คนที่มีความรักที่ไม่ค่อยแบบประสบความสำเร็จเอยหรือบางคนโสดแบบไม่มีคนเข้ามาเลย เจอความรักที่ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย น้อง rose quartz จะเสริมเรื่องของความรักแล้วก็เสน่ห์ด้วยนะคะ เสน่ห์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่มีเสน่ห์มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเออ ทั้งคอร์สยาเสน่ห์แล้วก็ rose quartz ไปด้วย จะบอกว่าจริงๆจี้ของน้องอะค่ะ คือบี้มีน้องแองเจิลอยู่แล้วใช่ไหมอะที่บาร์บี้บูชาก็คือ rose quartz เหมือนกันนะคะ แต่ว่าคนละทรง ทรงนี้คือน่ารักมากทุกคน เอามาทำเป็นสร้อยคอได้ เนี่ยเห็นไหม เอาไปเป็นจี้ได้เนี่ย น้องเขาจะมีตะขอเกลียวแบบนี้นะคะ ถ้าเวลาที่คุณใส่ไปแบบสมมุติเราบูชาใช่ไหม จริงๆอะ นี่จะบอกว่าทำเป็นสร้อยนี้ก็ได้นะสร้อยข้อมือ อันเนี้ยคือความยาวอันเนี้ย คุณสามารถใส่เป็นสร้อยข้อมือได้เลยนะคะ อย่างนี้เลย เห็นปะ อ่า แต่ถ้าคุณแบบว่าอยากให้เป็นสร้อยก็ซื้อสร้อยมาใส่แบบที่บาร์บี้ใส่นะคะบาร์บี้ใส่จริงเนี่ย เอาไว้ใส่แบบก่อนนอนด้วยนะคะ ถ้าคุณนอนนอนกับน้องด้วยเนี่ย มันจะทำให้พลังงานซึมซับเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการบูชาน้องอีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าหินแต่ละสีก็จะมีความหมายของแต่ละสีเนาะ แต่วันนี้บาร์บี้จะใช้ rose quartz เกี่ยวกับเรื่องของความรักเสริมบารมีความรักนะคะ ให้กับคุณเนาะ นอกจากบูชาน้องแล้วเนี่ย คุณยังสามารถที่จะเอามาดิ่งเพื่อทายคำถามที่คุณคลายสงสัยนะคะ ไม่ว่าคุณจะถามว่าคนนี้ใช่ไหม หรือว่าควรโทรหาเขาดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช้พลังงานจิตของคุณล้วนๆเลย น้องจะดิ่งด้วยตัวเองนะคะ มืออาจารย์อาจจะดูเหมือนขยับแต่จริงๆแล้วอ่ะ อาจารย์ไม่ได้เป็นคนบังคับนะคะ คือน้องขยับเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะคะ อ่ะ ตั้งคำถามมาเลยค่ะทุกคน อ่ะ เดี๋ยววางฐาน ฐานมือไว้ก่อนจะได้นิ่งๆ เนี่ย ถ้าน้องไม่ขยับมันจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการใช้ ใครสนใจบูชาก็ทักมาบูชาได้เลยนะคะ ราคาไม่ถึงพันนะคะ บอกไว้ก่อน บางคนอาจจะรู้สึกแบบ เอ้ย มันแพงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ สารพัดประโยชน์มากแม่ อ่ะ อยู่เฉยๆนะ อ่ะ น้องนิ่งนะคะ อ่ะ ตั้งคำถามมาเลยค่ะ ลูกศิษย์ตั้งคำถามมาเลย เดี๋ยวขอตั้งก่อน ตั้งว่าอะไรดีวะ อ่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ อันนี้น้องยังนิ่งอยู่นะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ถ้าใช่ซ้ายขวา ถ้าไม่ใช่หน้าหลังค่ะ ทุกคน หน้าหลังอะแรงกว่านี้ได้ไหมคะ น้องโรสควอตแรงกว่านี้ได้ไหมคะ อันนี้บี้ตั้งตั้งชื่อว่าโรสควอตเลยนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าเออหินชื่ออะไร นี่น้องแรงมากเลยนะ บี้ไม่ได้ขยับจริงๆนะเนี่ย แต่ว่ามือบี้อาจจะแบบมีสั่นบ้างนะคะ เพราะว่าน้องขยับแรงจริงๆ คำตอบคือไม่ใช่นะคะ บี้ไม่รู้ว่าคุณถามถึงอะไร เนี่ย ปลายมือบี้อาจจะขยับนิดนึงนะ เพราะว่าน้องสั่นแรงมากทุกคน หยุดค่ะ น้องจะค่อยๆหยุด เห็นไหม น้องหยุดเองนะคะ โอเค คำตอบคือไม่นะคะ บี้ไม่รู้ว่าคุณถามถึงอะไรนะ แต่ยังไงก็อย่าลืมอธิษฐานนะคะ แล้วใครที่สนใจอยากซื้อของหรืออยากลงเรียนคลาสไหนอยากปรึกษาอาจารย์นะคะ แอดไลน์มานะ แล้วไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย